ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจค่ะเช้านี้กับปาล์มสินิดาเพชรวีระกุลหลากหลายประเด็นเศรษฐกิจที่มีมาฝากกันนะคะติดตามกันได้หลากหลายช่องทางพบเจอกันหน้าจอโทรทัศน์ TNN ช่อง สิบหก และทุกๆแพลตฟอร์มออนไลน์ด้วยค่ะไปดูประเด็นของจีนกับสหรัฐหน่อยนะคะบรรลุข้อตกลงการเจรจาการค้าที่ลอนดอนเมื่อเดือนที่ผ่านมาหลากหลายปัจจัยให้เราต้องติดตามโดยเฉพาะในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ก็ถือว่าเป็นอานิสงส์มากขึ้นสำหรับมหาอำนาจทางเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งและสองของโลกอย่างสหรัฐกับจีนค่ะ โดยบริษัทผู้ออกแบบซอฟต์แวร์เซมิคอนดักเตอร์รายใหญ่ สาม แห่งค่ะ Synopsys Cadence ของสหรัฐนะคะแล้วก็ Siemens เอ จี ของเยอรมนี เปิดเผยในวันนี้ค่ะได้รับจดหมายจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐแจ้งให้ทราบว่าข้อจำกัดนะคะในเรื่องของการส่งออกซอฟต์แวร์ออกแบบชิปไปยังจีนถือเป็นก้าวสำคัญเลยในเรื่องของความคลี่คลายความตึงเครียดทางการค้าสหรัฐได้ยกเลิกหมดแล้วนะคะคือจดหมายจากกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐแจ้งให้ทราบเลยว่าข้อจำกัดนี้ถูกยกเลิกไปแล้วโดย Synopsys และ Cadence ค่ะบอกว่าบริษัทกำลังดำเนินการเพื่อให้ลูกค้าในจีนกลับมาเข้าถึงซอฟต์แวร์ของตนได้ตามกฎหมายการส่งออก ฝั่งของ Siemens ของเยอรมนีก็บอกว่าบริษัทสามารถกลับมาดำเนินธุรกิจในจีนได้อย่างเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งโดยข่าวการยกเลิกข้อจำกัดดังกล่าวนี้ก็ส่งผลให้หุ้นของ Synopsys และ Cadence ปรับตัวสูงขึ้นทันทีในการซื้อขายก่อนเปิดตลาดวันนี้ค่ะ ขณะที่หุ้นของ Siemens ก็ขยับขึ้นในตลาดแฟรงก์เฟิร์ตเหมือนกันรายงานข่าวบอกว่าการตัดสินใจของสหรัฐในครั้งนี้เป็นผลมาจากกรอบข้อตกลงการค้าระหว่างสองฝ่ายที่จีนตกลงจะเพิ่มปริมาณการส่งออกแร่หายากเป็นทรัพยากรสำคัญในห่วงโซ่อุตสาหกรรมเทคโนโลยีระดับสูงสหรัฐจึงยอมผ่อนคลายมาตรการตอบโต้บางประการที่เคยประกาศใช้ก่อนหน้านี้เดือนพฤษภาคมค่ะกระทรวงพาณิชย์ของสหรัฐออกข้อกำหนดใหม่กำหนดให้การส่งออกซอฟต์แวร์ออกแบบชิปไปยังจีนต้องได้รับใบอนุญาตเป็นพิเศษเพราะว่าเป็นมาตรการต่อเนื่องจากการควบคุมการส่งออกผลิตภัณฑ์เซมิคอนดักเตอร์ขั้นสูงที่จำกัดการขายหน่วยประมวลผล เอ ไอ ขั้นสูงจาก NVIDIA และ เอ เอ็ม ดี ให้กับจีนค่ะ พาไปดูบริษัท สอง เทคโนโลยียักษ์ใหญ่ของจีนค่ะ ทั้ง เจ ดี ดอท คอม นะคะ รวมไปถึง Ant Group ค่ะ ตอนนี้ออกมาหนุนนำเลยให้ธนาคารกลางของจีนสนับสนุนแล้วก็อนุญาตให้ออก Stablecoin ที่ผูกกับหยวน ก็ถือเป็นการแข่งขันกันในเรื่องของดอลลาร์อีกฝั่งหนึ่งด้วยค่ะ สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานค่ะ ตอนนี้ สอง ยักษ์ใหญ่เทคโนโลยีของจีนทั้ง เจ ดี ดอท คอม และ Ant Group นะคะ ผลักดันให้ธนาคารกลางจีนหรือ พี บี โอ ซี อนุญาตให้มีการออก Stablecoin ที่ผูกกับเงินหยวนค่ะ เป็นการตอบโต้การเติบโตของ Stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์สหรัฐกำลังมีอิทธิพลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในระบบการเงินดิจิทัลระดับโลกโดยข้อเสนอของ เจ ดี ดอท คอม และ Ant เกิดขึ้นที่ในช่วงที่ฮ่องกงกับสหรัฐกำลังเร่งแข่งขันกันวางกรอบกำกับดูแล Stablecoin หวังจะยึดบทบาทศูนย์กลางการเงินดิจิทัลและการค้าระดับโลก ถ้าหากว่าข้อเสนอประสบความสำเร็จก็จะถือเป็นการเปลี่ยนแปลงเชิงนโยบายครั้งสำคัญของรัฐบาลปักกิ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เคยสั่งแบนคริปโตเคอเรนซีทั้งหมดนะคะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อาจจะเป็นก้าวใหม่ของจีนในการผลักดันเงินหยวนสู่เวทีโลกค่ะนอกเหนือจากนี้ค่ะ เจ ดี ดอท คอม และ Ant วางแผนออก Stablecoin ที่ผูกกับดอลลาร์ฮ่องกงอยู่แล้ว หลังจากกฎหมายใหม่ของฮ่องกงมีผลบังคับใช้ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ในการหารือแบบปิดกับ พี บี โอ ซี ฝั่ง เจ ดี ดอท คอม ชี้ว่าจำเป็นเร่งด่วนที่จีนจะต้องมี Stablecoin ที่ผูกกับเงินหยวนนอกประเทศ เพื่อผลักดันการใช้เงินหยวนในตลาดต่างประเทศเป็นแนวคิดที่ผู้เล่นในอุตสาหกรรมรายอื่นๆ ก็เห็นด้วยเช่นกันค่ะ โดยคุณหวังหย่งลี่ค่ะ ท่านเป็นอดีตรองผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศจีน และประธานร่วมของ Digital China Information Service Group นะคะ พูดบนโซเชียลมีเดียของตนเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ เตือนว่าถ้าหากว่าระบบชำระเงินข้ามพรมแดนด้วยเงินหยวนไม่มีประสิทธิภาพเท่า Stablecoin ดอลลาร์จะเป็นความเสี่ยงเชิงยุทธศาสตร์ของจีนโดยข้อมูลของ CoinGecko ค่ะ ระบุว่าตลาด Stablecoin ทั่วโลกยังมีขนาดเล็กอยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ แต่ว่าธนาคาร Standard Chartered คาดการณ์ว่าจะเติบโตแตะ สอง ล้านล้านดอลลาร์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มากกว่าร้อยละ เก้าสิบเก้า ของ Stablecoin ในตลาดปัจจุบันเป็นเหรียญที่ผูกกับดอลลาร์สหรัฐตามรายงานของธนาคารเพื่อการชำระหนี้ระหว่างประเทศค่ะปัจจุบันนี้สัดส่วนการใช้เงินหยวนในระบบชำระเงินระหว่างประเทศนั้นลดลง เหลือร้อยละ สองจุดแปดเก้า ในเดือนพฤษภาคมต่ำที่สุดในรอบเกือบ สอง ปี ขณะที่ดอลลาร์ยังครองส่วนแบ่งสูงค่ะถึงร้อยละ สี่สิบแปดจุดสี่หก ตามข้อมูลของ Swift โดย Crypto เอช เค ค่ะ เป็นตลาดแลกเปลี่ยน คริปโต โอ ที ซี ที่ใหญ่ที่สุดในฮ่องกงก็ระบุว่าปริมาณการซื้อขาย ยู เอส ดี ที ของลูกค้าจีน เพื่อวัตถุประสงค์การชำระค่าสินค้าเพิ่มขึ้นถึง ห้า เท่าตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ พักกันก่อนครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าติดตามประเด็นเศรษฐกิจในประเทศไทยยังมีอีกหลายปัจจัยเข้ามากดดันอาจจะส่งผลให้เศรษฐกิจอาจจะโตต่ำเพียงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ จากปัจจัยไหนบ้างสักครู่กลับมาดูค่ะ ช่วงที่สองของย่อโลกเศรษฐกิจค่ะมาติดตามประเด็นเศรษฐกิจในบ้านเรากันหน่อยนะคะมีมุมมองจากนักเศรษฐศาสตร์จากผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านของ เค เค พี ออกมาบอกเลยค่ะบอกว่าเศรษฐกิจไทยมีโอกาสโตต่ำนะคะไม่ถึงร้อยละสองอาจจะไปถึงเพียงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ถ้าหากว่าร่างพรบงบประมาณปีหกเก้านั้นล่าช้าค่ะจะส่งผลกระทบต่อขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศเราเองรวมไปถึงหลากหลายปัจจัยที่ฉุดรั้งการเติบโตของเศรษฐกิจค่ะ ดร.พิพัฒน์ เหลืองนฤมิตชัยค่ะหัวหน้านักเศรษฐศาสตร์กลุ่มธุรกิจการเงินเกียรตินาคินภัทรนะคะท่านกล่าวในงานสัมมนา KKP สองพันยี่สิบห้า Mid-Year Review ค่ะธีมคือ The Power of Two ของบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะว่าสำหรับเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังแรงกดดันใหญ่ สาม เรื่องด้วยกันเรื่องแรกคือตัวเลขนักท่องเที่ยวเข้าไทยน้อยกว่าคาดนะคะจากช่วงต้นปีโตถึงร้อยละเจ็ดถึงแปดตอนนี้นักท่องเที่ยวจีนหายไปแล้วร้อยละสี่สิบดังนั้นจึงคาดการณ์ว่าปีนี้นักท่องเที่ยวไทยจะเหลือเพียง สามสิบสี่ ล้านคนจากปีที่แล้ว สามสิบห้า ล้านห้าแสนคนดังนั้นไทยจึงจำเป็นต้องใช้เครื่องจักรอื่นในการกระตุ้นเศรษฐกิจแทนภาคการท่องเที่ยวค่ะสองคือความสามารถในการแข่งขันและความไม่แน่นอนของการส่งออกถึงแม้ว่าตัวเลขการส่งออกแม้ไตรมาสหนึ่งกับสองออกมาดีมากในเดือนเมษายนถึงพฤษภาคมโตถึงร้อยละสิบแปดแต่ก็ไม่ได้ทำให้ภาคการผลิตดีขึ้นและการเจรจาการค้าก็ยังเป็นปัจจัยกดดัน ประเด็นที่สามคือการปล่อยสินเชื่อของธนาคารหดตัวหลายไตรมาสค่ะส่งผลกระทบต่อสินค้าอุปโภคบริโภคที่ต้องการสินเชื่ออย่างเช่นรถยนต์นะคะสามปัจจัยนี้เป็นแรงกดดันทำให้เศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังน่าเป็นห่วงค่ะมีสามปัจจัยเสี่ยงที่ต้องจับตามองคือหนึ่งยุบสภาก่อนมีร่างงบประมาณรายจ่ายประจำปีหกเก้าอาจจะเห็นการเบิกงบลงทุนล่าช้าแล้วทำให้ จี ดี พี ไทยลดลงถึงร้อยละหนึ่งสองคือการเจรจาภาษีกับทรัมป์ค่ะเพราะว่าเวียดนามโดนจัดเก็บภาษีร้อยละยี่สิบถึงแม้ยื่นข้อเสนอให้สหรัฐเต็มที่ประเทศไทยจึงมีความเสี่ยงจะถูกจัดเก็บภาษีในอัตราที่สูงกว่าเวียดนามนะคะอาจจะกระทบขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยเรานอกจากนี้ต้องมาดูค่ะว่าภาษีที่เราจ่ายเทียบกับเพื่อนบ้านอย่างจีนเวียดนามมาเลเซียและเกาหลีใต้ถ้าหากว่าเราจ่ายแพงกว่าเขาเราไม่ได้กระทบแค่ขีดความสามารถการแข่งขันอย่างเดียวแต่กระทบถึงการลงทุนในประเทศอีกด้วยและสามคือเรื่องของราคาน้ำมันที่ยังมีความไม่แน่นอนค่ะ
ไตรมาสหนึ่งไตรมาสสองเนี่ยผมว่ามันเป็นการเร่งส่งออกใช่ไหมครับเพราะว่าสถานการณ์ปัจจุบันเราโดนแค่สิบ แล้วก็สินค้าบางชนิดได้รับการยกเว้นนะเช่นฮาร์ดดิสก์อิเล็กทรอนิกส์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นใครมีของวันนี้ต้องรีบส่งออกไปเลยเพราะไม่รู้ว่าอีกสองอาทิตย์จะโดนเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น เดือนมิถุนาเนี่ยผมคิดว่ายอดส่งออกก็ยังดีขึ้นอยู่แต่ว่าอย่างที่อย่างที่เห็นคือมันไม่ไปสะท้อนในภาคการผลิตเลยถ้าครึ่งปีหลังเราไปโดนจริงๆในอัตราที่สูงขึ้นนะครับ demand มันหายไปด้วยตัวมันเองอยู่แล้วแล้วถ้าเราสูงกว่าคนอื่นนะครับไอ้เรื่อง การย้ายฐานการผลิตถ้าเราไปดูเนี่ย เอฟ ดี ไอ ที่ใหญ่ที่สุดของเราในสามปีที่ผ่านมาเนี่ยคือจีนถูกไหมฮะหลายๆหลายๆประเด็นหลายๆเหตุผลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็น rerouting ไม่ว่าจะเป็นอะไรต่างๆเนี่ยวันนี้ถ้าอเมริกาเอาจริงเรื่อง transshipment ซึ่งเราเห็นเขาเอาจริงกับเวียดนามแล้วเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การส่งออกนะครับการลงทุนก็จะได้รับผลกระทบไปด้วยนะครับ
ส่วนเรื่องการเมืองของไทยกระทบต่อการเจรจาสหรัฐแน่นอนค่ะ เพราะว่านักลงทุนอาจจะชะลอก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นปัจจัยเสี่ยงทั้งหมดนี้คาดการณ์ จี ดี พี ไทยปีนี้จะโตได้ร้อยละ หนึ่งจุดหก ส่วนถ้าในกรณีร่างงบประมาณปี หกเก้า ล่าช้าอาจจะทำให้ จี ดี พี ไทยปีนี้โตต่ำเหลือเพียงร้อยละ หนึ่งจุดสี่ ตัวเลขนี้ยังไม่รวมถึงผลกระทบจากการเก็บภาษีทรัมป์ที่ไทยกำลังเจรจาค่ะ ต้องติดตามดูทีมไทยแลนด์เลยค่ะ เจรจาภาษีกับทรัมป์นะคะ ทีนี้ผู้เชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจระหว่างประเทศก็กังวลเหมือนกันว่าถ้าหากว่าไทยโดนเรียกเก็บในอัตราเดียวกับเวียดนามคือร้อยละ ยี่สิบ เหนื่อยแน่นอนนะคะ กระทบต่อความสามารถในการแข่งขันรวมไปถึงการส่งออกสินค้าไปยังสหรัฐด้วยค่ะ โดยคุณอัดพิสารวานิชค่ะ นักวิชาการอิสระผู้เชี่ยวชาญเศรษฐกิจระหว่างประเทศเปิดเผย กรณีประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศบรรลุข้อตกลงการค้ากับเวียดนามกำหนดภาษีนำเข้าสินค้าจากเวียดนามไปยังสหรัฐร้อยละยี่สิบและภาษีร้อยละสี่สิบสำหรับสินค้าที่ขนส่งผ่านประเทศนั้นนะคะถ้าหากใช้โมเดลสหรัฐเก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากเวียดนามร้อยละยี่สิบและหากเป็นสินค้าข้ามแดนหรือสวมสิทธิ์จะถูกเก็บร้อยละสี่สิบและเวียดนามไม่เก็บภาษีนำเข้าสินค้าจากสหรัฐบนฐานข้อมูลปัจจุบันไทยส่งออกไปสหรัฐมูลค่า หกหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ ไทยนำเข้าจากสหรัฐ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ไทยเกินดุลการค้าสหรัฐ สี่หมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ค่ะ ข้อมูลเหล่านี้แยกออกเป็นสองประเด็นนะคะ ว่าถ้าหากเป็นโมเดลเหมือนกับเวียดนามกรณีถูกเก็บภาษีร้อยละยี่สิบการส่งออกสินค้าทั่วไปของไทยไปสหรัฐมีโอกาสลดลงประมาณ สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐ คือเหลืออยู่สักประมาณ สี่ห หมื่นสามพัน ล้านเหรียญค่ะส่วนไทยนำเข้าจากสหรัฐนะคะจะเพิ่มเป็น สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญกรณีสินค้าสวมสิทธิ์หรือใช้วัตถุดิบเพื่อการผลิตในไทยในสัดส่วนที่ต่ำกว่าสหรัฐกำหนดก็มีโอกาสส่งออกส่วนนี้ลดลงร้อยละยี่สิบของมูลค่าส่งออกไปสหรัฐหรือประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญค่ะถ้าหากคิดทั้งปีโอกาสส่งออกของไทยไปสหรัฐจะลดลงเกิน หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านเหรียญในรอบหนึ่งปีส่วนไทยเกินดุลการค้าจะลดเหลือประมาณ สองหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ ถ้าหากว่าคิดในแง่ที่ไทยไม่ได้เป็นหุ้นส่วนทางเศรษฐกิจและการเมืองใกล้ชิดอย่างสหรัฐกับเวียดนามคาดว่าภาษีนำเข้าสินค้าสวมสิทธิ์จะเจอเท่ากันกับเวียดนามก็คือร้อยละสี่สิบแต่ภาษีทั่วไปอาจจะสูงกว่าเวียดนามหรือว่าสูงกว่าร้อยละยี่สิบส่งออกไทยไปสหรัฐจะลดลงเกิน สองหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐส่วนกรณีที่ไม่เก็บภาษีนำเข้าจากสหรัฐจะไม่ดีต่อกลุ่มปศุสัตว์อย่างสุกรกับเนื้อวัวนะคะเรื่องนี้คุณอัดบอกว่ากลุ่มสินค้าที่เสี่ยงในการเสียโอกาสส่งออกอย่างกลุ่มสินค้าเกษตรอย่างทุเรียนข้าวอาหารทะเลมะพร้าวแก้วมังกรเงาะค่ะกลุ่มสินค้าอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์สมาร์ทโฟนส่วนกลุ่มอาหารแปรรูปและเครื่องดื่มก็ถือว่าไทยยังแข่งขันได้เพราะว่าความเข้มแข็งของผู้ผลิตและตลาดสหรัฐยังคงนิยมอยู่มากค่ะแต่อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าครึ่งหลังปีนี้การส่งออกมีแนวโน้มขยายตัวต่ำกว่าครึ่งปีแรกเชื่อว่าทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งออกขยายตัวได้ร้อยละ หกถึงเจ็ด มีการสะสมครึ่งปีแรกขยายตัวเกินร้อยละ สิบสี่ ค่ะ มาดูค่าไฟในบ้านเราบ้างค่ะมีความคืบหน้าจากท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานออกมาแย้มแล้วนะคะน่าจะกดค่าไฟลงให้ต่ำกว่า สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วยช่วยเหลือในเรื่องของการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะ คุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาคค่ะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานท่านกล่าวถึงแนวโน้มค่าไฟงวดใหม่เดือนกันยายนและธันวาคม หกแปด ตามมติคณะรัฐมนตรีกำหนดว่าจะต้องไม่เกิน สามบาทเก้าสิบเก้า สตางค์ต่อหน่วยนะคะแต่ขณะนี้ค่ะกระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างบริหารจัดการพยายามปรับลดให้ต่ำกว่า สามบาทเก้าสิบแปด สตางค์ต่อหน่วย โดยปัจจุบันต้นทุนการผลิตไฟฟ้ามาจากหลายส่วนค่ะหน่วยงานหลักที่รับซื้อไฟฟ้าจากภาคเอกชนก็คือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยปัจจุบันเราพบว่ารูปแบบการรับซื้อไฟฟ้าเปลี่ยนไปแต่ว่ากฎหมายยังไม่เปลี่ยน อีกส่วนหนึ่งที่กระทรวงพลังงานอยู่ระหว่างดำเนินการซึ่งการรับซื้อไฟฟ้าจากเอกชนในอดีตที่ผ่านมาเป็นปัญหาที่สุดเพราะว่าลงนามสัญญาซื้อขายไฟฟ้าไปแล้วไม่สามารถตรวจดูได้อ้างว่าเป็นความลับค่ะกระทรวงอยู่ระหว่างการแก้กฎหมายเหล่านี้ค่ะขณะที่สัญญา Take or Pay เป็นเงื่อนไขการรับซื้อไฟ ดังนั้นสัญญาจำเป็นจะต้องมีกฎเกณฑ์ให้มากกว่านี้ กฟผ.และเอกชนไปตกลงกันมองว่าสิ่งที่ขาดอยู่ในไทยคือสัญญาหน่วยงานของรัฐต้องอยู่บนมาตรฐานของหลักกฎหมายกลางแต่วันนี้ยังไม่มีค่ะต่างคนต่างเขียนต่างก็ไปทำนะคะ กระทรวงพลังงานส่งเสริมการติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปในบ้านอยู่อาศัยใช้มาตรการทางภาษีให้สามารถหักลดหย่อนภาษีเงินได้ถึงสูงสุด สองแสน บาทรวมทั้งเตรียมนำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้พลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์เข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีในวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้เพื่อเปลี่ยนระบบการขออนุญาตให้เป็นการแจ้งเพื่อทราบค่ะเพื่อให้สามารถติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปได้ทันทีนอกจากติดตั้งง่ายแล้วกระทรวงยังมองว่าค่าใช้จ่ายการติดตั้งอยู่ในระดับสูง หนึ่งแสนห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะขอความร่วมมือจากบริษัทที่ผลิตโซลาร์เซลล์ค่ะนำมาจำหน่ายให้กับคนไทยในราคาพิเศษโดยพัฒนาเครื่องอินเวอร์เตอร์ของคนไทยซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญในการติดตั้งระบบโซลาร์ ปัจจุบันนี้เครื่องต้นแบบได้ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแล้วค่ะเชื่อว่าจะทำให้ราคาลดลงมาได้รวมไปถึงค่าติดตั้งโซลาร์รูฟท็อปจะลดลงมาอยู่ที่ประมาณ แปดหมื่นห้าพัน ถึง เก้าหมื่น บาทค่ะ ช่วงนี้เราจะพักกันก่อนอีกสักครู่เดียวค่ะช่วงหน้ายังมีอีกหลายประเด็นน่าติดตามกระทรวงพาณิชย์ค่ะเตือนผู้ส่งออกนะคะเตรียมรับมือมาตรฐานสินค้าและฉลากอาหารกระเทียมบดฉบับใหม่ของเคนยาค่ะ ดูความเคลื่อนไหวของกระทรวงพาณิชย์บ้างค่ะล่าสุดออกมาเตือนผู้ส่งออกเตรียมรับมือกับมาตรฐานสินค้าและฉลากอาหารกระเทียมบดฉบับใหม่ของเคนยาพาไปดูข้อกำหนดไปดูสาระสำคัญที่จะส่งผลกระทบต่อผู้ส่งออกหน่อยค่ะ คุณอาราดาเฟื่องทองค่ะอธิบดีกรมการค้าต่างประเทศเปิดเผยว่าสำนักงานมาตรฐานสินค้าเคนยาอยู่ระหว่างเสนอร่างมาตรฐานผลิตภัณฑ์กระเทียมบดสดและกระเทียมบดเข้มข้นฉบับใหม่ค่ะเพื่อทบทวนมาตรฐานผลิตภัณฑ์กระเทียมบดจากมาตรฐานเดิมฉบับปี สองพันสิบแปด เป็นการยกระดับความปลอดภัยของผู้บริโภคและควบคุมคุณภาพสินค้าที่ผลิตและจำหน่ายในประเทศโดยสินค้านำเข้าก็รวมถึงด้วยนะคะข้อกำหนดสำคัญด้านสุขอนามัยทั่วไปอย่างเช่นต้องผลิตในสถานที่สะอาดปราศจากแมลงเชื้อราสิ่งแปลกปลอมการปนเปื้อนจากสัตว์รวมถึงต้องไม่มีกลิ่นหรือว่ารสชาติที่ผิดปกตินะคะในส่วนของการทดสอบด้านกายภาพและสารเคมีต้องเป็นไปตามมาตรฐานคุณภาพของประเทศเคนยาค่ะมาตรฐานผลิตภัณฑ์สากลและข้อกำหนดท้ายภาคผนวกเช่นต้องมีสีขาวนวลถึงน้ำตาลอ่อนมีการปนเปื้อนของโลหะหนักไม่เกินร้อยละยี่ สิบสอง และร้อยละ ห้าสิบห้า มีค่าความเป็นกรดน้อยกว่าหรือเท่ากับร้อยละ ศูนย์จุดแปด และร้อยละ ห้า สำหรับกระเทียมบดสดและกระเทียมบดเข้มข้นตามลำดับค่ะผู้ประกอบการก็จะต้องติดฉลากอาหารให้ผู้บริโภคได้รับทราบข้อมูลอย่างชัดเจนนะคะ อย่างชื่อผลิตภัณฑ์ ผู้ผลิตที่อยู่ น้ำหนักสุทธิ วันที่ผลิตหรือหมดอายุ หมายเลขสินค้า ส่วนผสม คำแนะนำในการเก็บ ถ้าหากว่ามีการดัดแปรพันธุกรรม หรือว่าผ่านการฉายรังสีก็จะต้องระบุไว้บนฉลากด้วยค่ะ โดยการบรรจุภัณฑ์นะคะจะต้องใช้วัสดุที่ได้รับการรับรองว่าปลอดภัยสำหรับการสัมผัสอาหารโดยตรง ไม่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้บริโภคคือเป็นฟู้ดเกรดค่ะ ต้องขนส่งบรรจุในตู้คอนเทนเนอร์ สามารถรักษาคุณภาพและความปลอดภัยของสินค้าได้ โดยร่างมาตรฐานนี้อยู่ในขั้นตอนของการออกกฎหมาย โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเคนยา หลังจากผ่านการรับฟังความเห็นจากผู้มีส่วนได้เสียและภาคประชาชนไปแล้ว เมื่อ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คุณอาราดากล่าวเพิ่มเติมค่ะ ว่าไทยมีความสามารถในการผลิตผลิตภัณฑ์อาหารแปรรูปและเครื่องปรุง มีศักยภาพในการส่งออกเป็นที่ยอมรับในตลาดโลก รวมไปถึงประเทศในกลุ่มทวีปแอฟริกาโดยเดือนมกราคมถึงเมษายน หกแปด ไทยส่งออกกระเทียมบดแช่แข็งด้วยค่ะ ไปกลุ่มทวีปแอฟริกานะคะ ที่มูลค่า สามแสนแปดหมื่น ล้านค่ะ ถึงแม้ว่ามูลค่าและอัตราการเติบโตจะมีไม่มากนักนะคะ แต่ถ้าหากว่าไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมของร่างมาตรฐานดังกล่าว ยังคงมีความสำคัญค่ะที่ผู้ประกอบการไทยควรจะต้องติดตามความคืบหน้ารองรับโอกาสการส่งออกเพิ่มเติม เตรียมความพร้อมสำหรับการขยายตลาดส่งออกกระเทียมบดไปยังเคนยาและกลุ่มทวีปแอฟริกาได้อย่างถูกต้องตามข้อกำหนดด้านความปลอดภัยอาหารของคู่ค้าอีกด้วยนะคะ ต้องติดตามดูมูลค่ากันหน่อยค่ะ มกราคมถึงเมษายน หกแปด นะคะ ไทยเราส่งออกกระเทียมบดหรือแช่แข็งค่ะ ไปกลุ่มทวีปแอฟริกาที่มูลค่า สามแสนแปดหมื่น บาท ถึงแม้ว่ามูลค่าและอัตราการเติบโตอาจจะมีไม่มากนัก แต่ก็ต้องมาตามดูศักยภาพในการแข่งขันของผู้ส่งออกรวมไปถึงข้อกำหนดต่างๆด้วยค่ะ เราพาคุณผู้ชมไปดูตลาดเครื่องมือแพทย์กันบ้าง ปีนี้ศักยภาพในการเติบโตสูงมากรับกับสังคมสูงวัยของไทยเราค่ะ โดยคุณกุลชนยิ่งชัยกมลค่ะ ผู้จัดการทั่วไปฝ่ายธุรกิจ Healthcare Alliance กลุ่มธุรกิจเครื่องมือแพทย์ของบริษัท ดี เค เอส เอช ประเทศไทย เปิดเผยนะคะจากรายงานของ Fitch Solution ตลาดเครื่องมือแพทย์ของไทยปีนี้คาดว่าจะมีมูลค่าประมาณ แปดหมื่น ล้าน คาดว่าเติบโตประมาณร้อยละ ห้าถึงหก ต่อปี ต่อเนื่อง ห้า ปี โดยภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มูลค่าจะอยู่ที่ เเก้าหมื่นหนึ่งพัน ล้าน การเติบโตนี้ปัจจัยสำคัญคือการที่ไทยกำลังก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด หรือ Super Age Society ค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของคนไทยที่ใส่ใจต่อสุขภาพมากขึ้น เข้าถึงการแพทย์ได้มากขึ้น มาตรการส่งเสริมของภาครัฐนะคะ อย่างสิทธิประโยชน์ทางภาษี การอนุมัติเพื่อขึ้นทะเบียนการค้าแบบเร่งด่วน และนโยบายบัตรทอง สามสิบ บาท สามารถรักษาได้ทุกที่ เป็นการส่งเสริมให้ตลาดเครื่องมือแพทย์เติบโตค่ะ ถึงแม้ว่าประเทศไทยจะต้องนำเข้าเครื่องมือแพทย์ถึงร้อยละเจ็ดสิบ แต่ด้วยยุทธศาสตร์ของไทยวางเป้าหมายศูนย์กลางทางการแพทย์ หรือ Medical Hub ในภูมิภาคคงจะไม่ได้มีแค่เรื่องของการให้บริการรักษาพยาบาลเท่านั้น แต่ต้องรวมไปถึงการส่งเสริมพัฒนาการผลิตนวัตกรรมเครื่องมือแพทย์ภายในประเทศเพิ่มอีกมาก เพื่อให้เกิดการเติบโตในอุตสาหกรรมการแพทย์อย่างครบวงจรค่ะด้าน ดี เค เอส เอช นะคะ บริษัทนี้ค่ะ ยกระดับการเข้าถึงเครื่องมือแพทย์ทั่วประเทศไทย ด้วยการขยายโมเดลศูนย์กระจายสินค้าระดับภูมิภาค เปิดศูนย์กระจายสินค้าเครื่องมือแพทย์ระดับภูมิภาคแห่งแรกในภาคเหนือ สร้างมาตรฐานใหม่ในการให้บริการที่รวดเร็ว ลดระยะเวลาในการจัดส่งในพื้นที่เหลือเพียง สอง ชั่วโมงค่ะ ให้บุคลากรทางการแพทย์จัดสรรเวลาในการดูแลผู้ป่วยได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น ดี เค เอส เอช ค่ะ ยังมีศูนย์กระจายสินค้าทางการแพทย์และผลิตภัณฑ์ เพื่อสุขภาพที่ทันสมัยให้บริการส่งมอบสินค้าด้านสุขภาพไปยังปลายทางกว่า สี่หมื่น แห่งทั่วประเทศนะคะ พร้อมกับระบบจัดการสินค้าแบบดิจิทัลเรียลไทม์และระบบอัตโนมัติช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการดำเนินงาน เพื่อเป้าหมายที่ส่งมอบการดูแลสุขภาพให้กับคนไทยอีกด้วยค่ะ สอดรับไปกับเทรนด์ที่ไทยเราเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยรวมไปถึงพฤติกรรมของผู้บริโภคที่เปลี่ยนไปอีกด้วยค่ะ